ข้อ สี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าชายคนหนึ่งขับรถไปทางทิศใต้ สิบหก กิโลเมตร แล้วขับต่อไปทางทิศตะวันออก สิบห้า กิโลเมตรนะครับ จากตรงนี้ก่อนนะ พี่เขียนก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตกนะ เขาบอกว่าขับไปทางทิศใต้ก่อนนะ ขับไปทางทิศใต้ สิบหก กิโลเมตร แล้วขับไปทางทิศตะวันออก ปึ๊บ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ จากนั้นขับไปทางทิศใต้อีก สิบห้า กิโลเมตร ปึ๊บลงมานะครับ โอเค เป็นแบบนี้ถูกไหม อ่ะ ขออภัยนะ ขับไปต่อทางทิศตะวันออกอีก สิบห้า กิโลเมตร อ่ะ ตรงนี้ตัดไปนะครับ นี่คือเป็นส่วนเกินของโจทย์นะ ขออภัย จากนั้นน่ะขับไปทางทิศใต้นะครับ อีก ยี่สิบ กิโลเมตร ชายคนนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่กิโลเมตรนะครับ จากรูปนี้ครับ ถ้าสมมุติน้องวาดรูปออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่มีความรู้พี่บอกเสมอนะ เวลาเราวาดรูปแล้วนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาแล้วแบบใช้ความรู้ในเรื่องที่เราเคยเรียนมา อ่ะ อย่างเงี้ยมันออกมาอะไรครับ ตรงนี้มันตั้งฉากถูกไหม มันเอาความรู้เรื่องที่เราอะไร เรื่องอะไรมาใช้ได้ครับตรงนี้ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสถูกไหม ยังไงนะครับ เขาถามหาว่าชายคนนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ จากจุดนี้ถึงจุดนี้มันเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคไหม ลองวาดเส้นเพิ่มเข้าไปครับน้องๆ ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้นะ ถ้าพี่ต่อเส้นออกมาครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ มันกลายเป็นอะไรครับ มันกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านนี้ ยี่สิบ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบ ตรงนี้ สิบห้า ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ความยาว สิบห้า ความสูงตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เท่ากับ สามสิบหก ถูกไหมครับ ยี่สิบ กับ สิบหก กลายเป็น สามสิบหกใช้เรื่องอะไรมาช่วยได้ ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ อ่า เรารู้ด้านประกอบมุมฉากนี่ถูกไหม มันคืออะไรครับ สิบห้า ยกกำลังสองบวก สามสิบหก ยกกำลังสอง ตรงนี้พี่กำหนดเป็นด้าน x y ก็แล้วกันเนาะนะครับ ตัวแปรยอดนิยมดี เท่ากับ x y ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ น้องก็หาค่า x y ออกมา นี่สำหรับสายถึกสายแท้งนะครับ แต่นะครับคนที่มีพื้นฐานเรื่องนี้ขึ้นมาสักนิดแล้วนะทำยังไงได้ครับ หาอัตราส่วนร่วมก็ได้ถูกไหม สิบห้าเนี่ยมันคืออะไรครับ สิบห้า ส่วน สาม ก็แล้วกันนะครับ มันคือ ห้า สามสิบหก มันมีอัตราส่วนร่วมคือ สาม เหมือนกันคือ สิบสอง น้องคุ้นๆหรือเปล่าครับ ห้าสิบสอง อะไรเอ่ยนะครับ อัตราส่วน นะครับของสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันคืออะไรห้า สิบสอง สิบสามถูกไหมโดยด้านที่มากที่สุดคือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับอะไรอีกที่เราคุ้นเคยกันครับสามต่อสี่ต่อห้าถูกไหมนะครับเราจะคุ้นเคยกับอัตราส่วนประมาณนี้ซึ่งสังเกตครับมันมีสามเป็นอัตราส่วนร่วมเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยสิบสามคืออะไรตรงนี้คือสิบสามคูณสามนั่นเองถูกไหมครับ เพราะห้าเนี่ยมันเกิดจากอ่าตรงนี้นะสิบห้ามันเกิดจากห้าคูณสาม สามสิบหกเกิดจากสิบสองคูณสามเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็เช่นกันเกิดจากสิบสามคูณสาม สิบสามคูณสาม เท่ากับสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับสามสิบเก้านะครับ อันนี้ก็สายแท้งเนาะสายถึกสายแท้งนะครับก็คิดเลขกันหน่อยแต่คนที่แบบ สายแบบเฮ้ยออกแบบใช้ใช้แรงน้อยอ่ะใช้แรงน้อยแบบซุ่มเอาระยะไกลๆอย่างเงี้ยก็นะครับคิดสั้นลงมาหน่อยเนาะโอเคนะครับไปต่อกันที่ข้อต่อไป